มันไม่ได้วางยาทั้งสองฝั่ง มันจะรู้ได้ไงว่า มันหนักเท่าไหร่ มันมีแต่
ซื้อยาหน่อยค่ะ
กูเคยเห็นแต่ในหนังนะไอเนี้ย
ซื้อยาหน่อยค่ะ
แต่มัน
เชิญครับ
เฮ้ยเป็นอะไรครับ นี่อย่าบอกใช้ได้
เฮ้ย ใช้ได้ไหมเอา
เอ้ยได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ต้องใช้สมาธิในการสั่งหน่อยเลย
เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันเท่าไหร่ มีตัวบอกบ่
มันต้องมีฝั่งหนึ่งชั่งน้ำหนักเด็ก มันถึงจะ รู้อะ
นี่ตอนนี้แข็ง อืม
อันนี้ของลูกคิดกูจำได้
เอา
อย่ามาหลอกกู แกกล่อง
งานตอนงาน
เปิดไม่ได้เขาล็อกไว้
มันควรมีปางหนำตับเลยเออแต่บ่มี
เขาคงอยากให้แบบ ได้ลองเล่น อุ้ยมี ลอตเตอรี่
สองคน
ให้ดูว่าเป็นแค่ไหน ถ่ายอะไรวะ
ขายลิง
เครื่องอันนี้เขาเรียกอะไร
กล่องเพลงหรือเปล่า
นะฮะ
เขาจับอย่างดี เขาจับอย่างดีแต่เขาเก็บตังค์ให้เขา
ก็ ตอนนี้ใส่
ไม่อาจจะมีเข็ม
เสียงเสียงมันออกได้ไงวะ
มันก็ วนไปเรื่อย
มันไม่เข็ม
เออมึงก็หมุน เด็กดื้อ
มาเบสมาดูโทรศัพท์แบบโบราณ
เด็กดื้อ
อ่ะ
อ่ะ
ใครใคร
อ่ะ โทรหาป้าหน่อยดิ
เอ้า
ใช่ ใครเขาอ่าน
เหรียญ
อันนี้เหรียญในที่เขาผลิตออกมาในวันสำคัญแม่นบ่
อืม
เออ
บ้านกูมีหลายเหรียญอยู่
กูมีแค่เหรียญกาญจนา
อันนี้ก็มีเนี่ย
เออเอออันนี้เคยมี
ลอง อันนี้ก็มีเนี่ยเหรียญหกสิบปี
อัน
ไหนว่าอันแบบนี้ก็มี
นี่นี่แบบนี้กูเคยเห็น
นี่ ไหนว่าอันนี้เกษตรก็มี แต่เหรียญยี่สิบไม่มีว่ะ
แม่งเหรียญยี่สิบ
หลายเหรียญอยู่
กูไม่รู้กูเคยมีไหม เนี่ยมีเหรียญราชินีด้วย
อืมมีมีอะไรกัน
นี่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 กูมีเหรียญกาญจนา <laughs> กู
นี่เหรียญซีเกมก็มีเหรียญกาญจนามน่าอวดไหม
ไม่รู้
ไทยเขาก็มีกันไหม
เหรอ
นี่เรามาดูแบงค์
กูไม่ค่อยเก็บเหรียญอ่ะ
เรามีหมดเลยยกเว้นแบงค์พัน
เออเหมือนกันเลย
ใน
เอ้ยนี่นี่นี่เรามีเหรียญนี่เอ้ยเรามีแบงค์นี่
อืม มีหมดเลยยกเว้นแบงค์พัน
นี่นะเรามีหมดเลยนี่ ที่บ้านเรา
รัฐบาลไทยก็มี
ใบร้อยนี่ไม่มีว่ะ
ใบร้อยนี่เรามี
อันนี้มี
อันนู้นก็มีแปดสิบก็มี ห้าสิบนี่ห้าสิบก็มี
ห้าสิบรุ่นนี้ไม่มีว่ะ มันมีห้าสิบรุ่นกาญจนาภิเษกหลายรุ่นเลย
นู่นน่ะนู่นน่ะ พวกนู่นน่ะกูก็มี
เป็นพลาสติกอ่ะเนี่ยไอ้รุ่นนี้ก็มีเนี่ย
เออรุ่นนี้ก็มี
อันนี้มีบ่
มี
มี
ไอ้ไม่ค่อยใหญ่ไหม
เออ
มาแต่ไสอะ
เออ
ฮะ
เอามาแต่
ที่เขาออกในวันอะไรไม่รู้แม่กูซื้อแม่เขาซื้อมา
เออ ใบแปดสิบก็มี
ใบแปดสิบออกมาเลยวะ
ออกตอน อืมไออะไรวะสมเด็จพระราชินีอ่ะ
กูมีไหมวะ
ครบรอบแปดสิบพรรษา
กูจำไม่ได้กูมีไหมไม่รู้ นู่นนู่นแต่แบ่งพวกนุ่นมี
มีแบงค์หนึ่งบาทว่ะ
หนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท